ตอนนี้นะคะเขากำลังจะเอาโดรนอีหางตัวนี้นะคะ บินขึ้นให้เราดูค่ะ จะเห็นว่าตัว 16 ใบพัดนะคะ จะมีใบพัดบนล่างนะคะ คิดว่าถ้าตัวเราไปยืนอยู่ข้างๆประตูตอนนี้ก็คือ <laughs> เจอเครื่องปั่นเขาให้นะคะ เสียงค่อนข้างดังนะคะ แต่ว่าก็เบากว่าเฮลิคอปเตอร์นะคะ แต่ว่าเอะอะคือบินขึ้นเลยอะไม่มีจังหวะแบบแรงกระชากเลยอะลำนี้เท่าไหร่คะพี่
ราคาขายเนี่ยก็คือ 400,000 เหรียญสหรัฐครับผม 12 ล้านโดยประมาณ
12 ล้านบาท
ครับผม 16 มอเตอร์
คือตัวเนี้ยอยากรู้ค่ะว่าคนทั่วไปอ่ะเป็นเจ้าของได้ไหมคะ
ครับ โดยหลักการแล้วได้
มันได้ศักราชใหม่ที่เราจะทำความรู้จักกับแท็กซี่บินได้ อยู่วงการเทคโนโลยีนะคะ เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคตตลอดเวลาเลยจริง ๆนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหอยู่เมืองกรุงรถติดเหลือเกิน ไม่ว่าจะไปที่ไหนตอนนี้ทั้งกรุงเทพทั้งภูเก็ตทั้งเชียงใหม่นะถ้าคุณเดินทางไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆรถติดมากจนยังรู้สึกว่าเวลาที่เราฉุกเฉินเนี่ยมันมีปีกไหมจะได้บินได้ วันนี้ด้านหลังสิค่ะ หน้าตาแบบนี้ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับยานพาหนะขับเคลื่อนส่วนบุคคลแบบติดปีก แต่ปีกเขาไม่ได้ติดกันแค่ปีก 2 ปีก เพราะเขาติดทั้งหมด 16 ใบพัดค่ะ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าโดรน eVTOL จริง ๆ แล้วซีทำข่าวเรื่องนี้แล้วก็รายงานข่าวเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง วันนี้แบรนด์ที่เอาไปโชว์ตัวมาแล้วทั่วโลกเนี่ยพัฒนาโมเดลเกือบจะล่าสุดแล้วนะ คือเรียกก่อนล่าสุดนะคะว่าในเดือนนี้มีอัปเดตโมเดลใหม่ที่บินได้ไกลกว่าเดิม ตัวนี้ค่ะ มาที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะคะทางสำนักงาน CAAT เนี่ยก็ได้มาดูงานไปที่เรียบร้อย แล้วก็ระบุกันไว้ว่ากลางปี 2026 จะมีการใช้เป็นโดรนแท็กซี่จริง ๆ แบบไร้คนขับบริการในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ บอกได้เลยว่างานนี้สนุกแน่สวัสดีพี่อนุวัฒน์นะคะ
สวัสดีครับคุณซีครับ
วันนี้ได้ผู้บุกเบิกตลาดนี้มาเดินพาเราทัวร์ดูเองเลยทั้งหมดก่อนอื่นเลยค่ะ หลังจากซีติดตามข่าวนี้มานานมาก เปิดตลาดในประเทศไทยเนี่ยเราเปิดในนามแบรนด์ของ G Capital
G Capital ร่วมกับบริษัท Aaron C นะครับซึ่งผู้ถือหุ้นของ Aaron C เนี่ยเขาเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทอีหังซึ่งผลิตตัวนี้นะครับเป็นอันดับ
ค่ะ อ๋อ
2 แล้วก็ในนามของกองทุนเนี่ยอันดับ 1นะครับเราก็ร่วมมือกันแล้วก็มาจัดตั้งบริษัทเต่า
ค่ะ
AAM
ค่ะ
นะครับเพื่อทำธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการ โดรนเพื่อการโดยสารแบบไร้คนขับนะครับนี่คือที่มา
ค่ะ ว้าว ตัวเนี้ยอีหางเนี่ยเราเห็นเอาไปโชว์สเปคตัวเนี้ยไม่ได้ใหม่ละมันปี 2 ปีเนี้ยเขาเอาไปโชว์หลาย
ครับ
ๆ งานด้านเทคโนโลยีโลก
ครับผม
มัน happening ในประเทศไทยได้จริงๆเหรอคะ
ใช่ครับนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดนะครับก็คือ EH216S
ค่ะ
รุ่นเดิมอาจจะเป็นไม่มี S
ยืนใกล้ๆยังมีหวาดเสียวนะคะ
นะครับ
เพราะว่าใบพัดหน้าตาเหมือนโดรนแต่ไซส์ยักษ์มากเลยนะคะ
ครับผมต้องเรียนครับว่าระบบ safety ความปลอดภัยเนี่ยนะครับอย่างอิสระนะครับจะมีใบพัดทั้งหมดเนี่ยนะครับ 16 ใบพัด แล้วก็แยกโดยอิสระนะครับ แต่ละคู่ 8 คู่เนี่ยบินหมุนสลับทางกันนะครับ เพื่อความทรงตัว
ค่ะ
ที่นุ่ม smooth ที่สุดทั้งเวลาขึ้น
นุ่ม
แล้วก็เวลาลงสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือ CAAT เนี่ยเขามีความมั่นใจเรื่องของความปลอดภัยอย่าง 100%
เขาจะต้องทำยังไงให้ CAAT มั่นใจ พี่มีแผนตรงนี้ไหมคะ
โอเคครับ อย่างที่เรียนครับว่าทางท่านผอ.พลอากาศเอกมนัสเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นผอ.สำนักงานการบินพลเรือนเนี่ย ท่านก็มาเปิดทดสอบโดรนครั้งแรกที่เนี่ยเมื่อวันที่ 15 เดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านก็ประกาศในงานเลยว่าท่าน ยินดีที่จะให้การสนับสนุนให้มีโดรนโดยสารนะครับ การใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างเร็วที่สุด
อืม
แล้วก็ท่านก็กรุณาตั้งเป้ากับทีมว่ากลางปีหน้า
ค่ะ
จะสามารถบินได้ในเชิงพาณิชย์
อืม
แล้วก็ปีหน้าจะเป็นปีที่สำคัญของประเทศไทยก็คือเราจะเป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับ ICAO ก็คือสมัชชาการบินพลเรือนระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็ไทยเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
จัดที่กรุงเทพในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 4 ธันวาคม
ค่ะ
นี่จะเป็นตัวกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยตื่นตัวกับ
ค่ะ
โดรนโดยสาร
น่าสนใจวันนี้ตื่นตัวแล้วล่ะ
นะครับ
เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มต้น
ครับ
จัดตั้งบริษัทมาไม่ถึงเดือนถูกต้องไหมคะ
ครับ เราตั้งมาก็ประมาณสัก 3 เดือนแล้ว
อ๋อ3 เดือนแล้ว
นะครับผมแต่ว่าพอเราตั้งบริษัทเสร็จปั๊บเราก็นำโดรนเข้ามา แล้วก็เริ่มทำการทดสอบโดรนเนี่ยนะครับ จะมีที่นั่งเนี่ย2ที่นั่งนะครับ แล้วก็เป็นโดรนที่ไม่มีนักบินขึ้นไปบังคับบนโดรน
จริงๆก็ไม่มีแฮนด์บังคับอะไรทั้งสิ้นเลยด้วยอ่ะใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรครับ แต่ว่าทุกอย่างจะเป็นระบบอัตโนมัติ
ค่ะ
ในการควบคุม นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในรายละเอียด
จะหวาดเสียวแค่ไหนเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างบนนี้ดูเอา feel ก่อนเอา
นะครับ ได้
feel ก่อน
ครับผมได้ครับ
ได้นั่งแล้วทุกคนตอนนี้นะคะซีอยู่ในโดรนตัวใหม่ล่าสุดจะเรียกว่าโดรนก็ไม่น่าถูก
ได้ครับถูกครับ
ได้ไหมคะ
ครับได้เลยครับโดรน
โดรน ลำนี้เท่าไหร่คะพี่
ราคาขายเนี่ยก็คือ 400,000 เหรียญสหรัฐครับผม
400,000 เหรียญสหรัฐนี่โอ้ก็
ครับผม 12 ล้านโดยประมาณ
12 ล้านบาท
ครับผม 16 มอเตอร์
คือตัวเนี้ยอยากรู้ค่ะว่าคนทั่วไปอ่ะเป็นเจ้าของได้ไหมคะ
ครับ โดยหลักการแล้วได้แต่ถ้าหากว่าจะบิน นะครับจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
อืม
นะครับซึ่งเป็นผู้ควบคุมต้องบอกว่าโดรนตัวนี้2คนที่เป็นผู้โดยสารแต่เราไม่มีนักบิน
อืม
แต่ว่าเราจะมีพวกควบคุมซึ่งระบบการควบคุมเนี่ยจะควบคุมภาคพื้นดิน
อืม
นะครับแล้วก็ก่อนการบินเนี่ยก็จะมีการสำรวจกำหนดเส้นทางแล้วก็ขออนุญาตจากสำนักงานการบินพลเรือนก่อนจากนั้นเนี่ยเมื่อตรวจสภาพภูมิอากาศต่างๆเรียบร้อยตัวเครื่องพร้อมก็กดปุ่ม ให้บินได้
ค่ะ
แล้วเครื่องก็จะบินตามเส้นทางที่กำหนด
อา
นะครับ ด้วยความสูงความเร็ว
แปลว่าทุกอย่างจะทำตามโปรแกรม
ที่กำหนด อัตโนมัติหมดเลยนะครับ
อ๋อ
มันเป็นระบบ AAV นะครับ
ค่ะ
ก็คือ Autonomous Aerial Vehicle
ค่ะ
มันก็คือควบคุมทุกอย่างด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เซ็นเซอร์ แล้วก็ AI ในการควบคุมการบิน
อืม อืม
ครับผม
อย่างงี้คนที่มาทำหน้าที่ในการรีโมตควบคุมเลยเหมือนหอบังคับการบินเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าเป็นโลก
ใช่ครับ
AI แล้ว
ใช่ครับ
พอทุกอย่างเนี่ยมันอัตโนมัติหอควบคุมเนี้ยก็คือธุรกิจของพี่เลยหรือเปล่าคะ
มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกับเปิดหอเป็นห้องก็ได้ นะครับ แล้วก็จะมีจอในการควบคุม ถ้าหากว่ามีโดรนหลายๆลำบินพร้อมๆกัน ก็จะสามารถควบคุมแล้วก็มี point ต่างๆได้
อา
ในการควบคุม
เป็นการจัดการจราจร
ทำนองเช่นนั้น
ทางอากาศ
ใช่ครับผม
ซึ่งควรเป็นใครคะ
จริงๆแล้วผู้ควบคุมจริงๆเนี่ยก็คือสำนักงานการบินพลเรือน
พลเรือนก็คือ CAAT
CAAT ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องประสานกับเขา เหมือนกับการบินโดยเครื่องบินต้องกำหนด routing ก่อน
ค่ะ
นะครับกำหนดความสูง
อืม
นะครับ แล้วก็ขออนุญาตการบิน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับว่าตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นลักษณะเราเรียกว่า ระบบ AAM ก็คือ Advanced Air Mobility
ค่ะ
ก็คือเป็นการเดินทางเคลื่อนที่ทางอากาศในเขตเมือง
ค่ะ
ซึ่งทำให้เกิดความรวดเร็วนะครับ ลดเวลาในการเดินทาง แล้วก็ลดปัญหาการจราจร
ค่ะ
และที่สำคัญ โดรนตัวนี้ใช้พลังงานสะอาด ก็คือใช้พลังงานไฟฟ้า
100%เลยเหรอคะ
ครับ เพราะนั้นก็จะลดก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
และที่สำคัญก็จะเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจในการเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาร ในการส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม
และรับส่งผู้ป่วยได้
ค่ะ
และเป็นการเปิดสู่อุตสาหกรรมการบินในรูปแบบใหม่
น่าสนใจมากค่ะ
ครับผม
ณ stage นี้คิดว่าเราจะเอามันไปบินที่ไหนบ้างคะ เนื่องจากชื่อเป็นเต่า AAM เดาว่าอยากจะไปบินแถวเกาะเต่าหรือเปล่าคะ คนเมืองจะมีโอกาสไหมคะ
โอเค โอเค อย่างนี้นะครับ เดิมเนี่ยเรา มีที่ดินอยู่ที่เกาะเต่า แล้วเราก็เห็นว่าเกาะเต่าเนี่ยเป็นเกาะที่สวยงาม แล้วเราก็เห็นว่าการเอาโดรนไปบินเป็น sightseeing เนี่ยน่าจะ ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของเกาะเต่าให้ดียิ่งขึ้น
อือฮึ อืม
แต่หลังจากที่เราเอาเข้ามาแล้วเนี่ยมันมี demand เพิ่มเติมมากขึ้น
ค่ะ
นอกจากเกาะเต่าแล้วนะครับ ระยะทางบินจากเกาะสมุยไปเกาะพะงัน นะครับก็สามารถดำเนินการได้เลย
อืม
สมมติว่านักท่องเที่ยวต้องการจะไปสมุย
ค่ะ
แล้วต่อไปพะงัน
ค่ะ
ณขณะนี้ก็ต้องไปลงที่สนามบินที่เกาะสมุยนะครับแล้วก็นั่งเรือ
อืม อืม
จากสมุย
ค่ะ
ไปเกาะพะงัน
ถูกต้อง
สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราก็ประสานกับสายการบิน นะครับแล้วก็ขายตั๋วแบบทรานสิตได้เลยก็คือลงเกาะสมุย
ปั๊บ
แล้วก็ต่อโดรนไปเกาะพะงันเลย
ซึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะเมื่อเทียบกับการนั่งเรือ
ถ้า ระยะเวลานะครับจากเกาะสมุยไปเกาะพะงันเนี่ยระยะห่างเนี่ยก็คือประมาณสัก15กิโลเดินทางประมาณสัก10นาทีนั่งเรือก็อาจจะประมาณสัก20นาทีครึ่งชั่วโมงแต่ว่าการขึ้นการรอต่างๆแล้วก็คลื่นลม
ค่ะ 30 นาที ค่ะ ใช่
นี่คือเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าจะมี demand มากพอสมควรก็คือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเกาะภูเก็ตเขานั่งเครื่องบินมานานสมมติเรามาจากดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสักชั่วโมง10นาทีแต่ถ้าเขาพักอยู่ที่ป่าตอง
อืม
คุณซีรู้ไหมครับว่าต้องนั่งรถกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงคะพี่
2ชั่วโมง
นานมาก
จากสนามบินภูเก็ตไปป่าตอง
ค่ะ
เราก็เลยกำหนด route ว่าจากสนามบินภูเก็ตเนี่ยแล้วก็ไปที่ป่าตองนะครับระยะทางประมาณ24กิโลก็จะบินประมาณสัก20นาที
ประหยัดเวลามากตอนนี้ภูเก็ตเองรถติดมากค่ะพี่
นั่นแหละครับก็ อย่างที่เรีย นนะครับว่าลดระยะเวลาในการเดินทางเพิ่มความรวดเร็ว
ค่ะ
และยังคงไว้ซึ่งความปลอดภัย 100%
คิดว่าค่าใช้จ่ายถ้าซีจะบินจากสมุยมาเกาะพะงัน
ครับ ครับผม
น่าจะราคาเท่าไหร่คะพี่
คือตอนนี้กำหนดราคาเนี่ยนะครับเราอยู่ระหว่างการพิจารณา
ค่าโดยสารเนาะยังไม่รู้อืม
นะครับนะแต่ขอให้มั่นใจได้ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้
อืม
แล้วเราก็เจตนาที่จะให้โอกาสกับทุกคนได้มี experience
ค่ะ
กับการใช้
แปลว่าพี่มองว่าโดรนตัวเนี้ยจะเปลี่ยนวิธีคิดในการที่เราจะขึ้นเครื่องบินอะไรที่ติดปีกได้เนี่ยจาก Luxury มาเป็นสิ่งที่จับต้องได้เหมือนแท็กซี่เลย
ใช่ครับผมนะครับเหมือนนั่งเครื่องบิน low cost ได้เลย
อืม
นะครับผมนะครับถูกกว่า นะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่า ทุกคนจับต้องได้
แปลว่าภายในกลางปี 2026 หลายคนจะมีโอกาสได้เข้าถึงแท็กซี่บินได้แบบอีหางตัวนี้จริงๆแน่นอน
ครับ ครับผม
โอกาสของนักลงทุนคนที่ดูคลิปวิดีโอพวกเรานะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก Early Adopter นะคะ Trendsetter กลุ่มนักลงทุนที่ชื่นชอบเทคโนโลยี สมมุติว่าเขาเห็นโอกาสนั้นแต่ว่าเขาเป็นนักลงทุนในท้องถิ่น มีพื้นที่มี พี่เปิดโอกาสให้เขาร่วมลงทุนไหมคะซื้อโดรนเอาไปขยายหรือว่าเป็นโมเดลไหนคะ
ของคุณซื้อมา คือ โอเคครับคือต้องบอกว่า การซื้อโดรนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่การบังคับการบินเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองนะครับคือสมมติเราซื้อโดรนมาเนี่ยก็แค่ไปจดทะเบียน
อืม
ก็เหมือนกับซื้อรถสปอร์ต
ค่ะ
แต่การขับเนี่ยผู้ขับ ผู้ควบคุม
ต้องมี driver license
ใช่
อืม
และต้องผ่านการอบรม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กำลังดู demand อยู่นะครับว่าณขณะนี้เราจะเปิดให้บริการเฉพาะโดรนของบริษัทนะครับแล้วก็ให้บริการ แต่ถ้าเกิดมีนักลงทุนสนใจก็ติดต่อเข้ามา
อืม
เราเปิดกว้างแล้วก็ยินดีที่จะให้ขยายตัวอย่างเหมาะสมและก็คงไว้ซึ่งความปลอดภัยครับผมครับ
ค่ะ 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 น่าสนใจมากเลยค่ะเดี๋ยวลองให้เขาขึ้นลงแนวดิ่งดูดีว่าการ
ครับผม
take off เนี่ยมันใช้เวลานานขนาดไหนแล้วจะกระชากเหมือนเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าเพราะว่ามันได้ศักราชใหม่ที่เราจะทำความรู้จักกับแท็กซี่บินได้2ที่นั่งโดยไม่มีคนขับไม่มีแฮนด์บังคับขอชมสักหน่อยค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเขากำลังจะเอาโดรนอีหางตัวนี้นะคะบินขึ้นให้เราดูค่ะจะเห็นว่าตัว16ใบพัดนะคะจะมีใบพัดบนล่างนะคะคิดว่าถ้าตัวเราไปยืนอยู่ข้างๆประตูตอนนี้ก็คือ <laughs> เจอเครื่องปั่นเขาให้นะคะตอนนี้ไม่มีคนนั่งอยู่ในนั้นเลยนะคะกำลัง control แบบผ่านตัวจอ pure ๆอย่างเดียวเลยค่ะ เสียงค่อนข้างดังนะคะแต่ว่าก็เบากว่าเฮลิคอปเตอร์นะคะแต่ว่าเอะอะคือบินขึ้นเลยอ่ะไม่มีจังหวะแบบแรงกระชากเลยอ่ะไปนู่นแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยเหมือนเฮลิคอปเตอร์ทหารเลยอ่ะ ไปแล้ว กำลัง land แล้วนะคะจะเห็นว่าในระยะนี้ลมกระพือมากเลยทุกคน โอ้ ตรงนี้ด้านหน้าซีนะคะเป็นตัว controller ของเขานะคะที่มันสามารถเห็น map ทิศทางนะคะที่เป็น direction ของการบินของเขาซึ่งเมื่อสักครู่นี้เขาบินเป็นเหมือนกับทรงวงกลมเป็นวงรีแบบนี้นะคะแล้วก็ย้อนกลับมาจอดแต่ไม่ได้ลงมาจอดที่จุดเดิมนะแต่ว่าจะเห็นการ take off ของเขานะคะแล้วการ landing เนี่ยเรียบราบรื่นดีมากๆนะคะตรงนี้จะมีหน้าปัดมอนิเตอร์ในการควบคุมความสูงต่ำนะคะเหมือน latitude longitude ของการแบบ take off แล้วก็ทำการ landing นะคะน่าสนใจมากนะคะไปจนถึงองศาในการขับเคลื่อนมอเตอร์ตัวต่างๆซึ่งจะเห็น ตัวเลขที่มันเป็นตัวกำหนด ใบพัดเลยนะคะแต่ละตัวค่ะว่าทำงานเป็นยังไงอยู่ค่ะเมื่อสักครู่นี้เขาจะได้ทำการส่องว่า control system ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็จริงๆจะบอกว่าระบบมันเนี่ยคล้ายๆกับเวลาที่เราเอาโดรนขึ้นเลยอะหน้าปัดจะมีเรื่องของแผนที่แต่ว่าผสมผสานแนวคิดเหมือนกับการขับเครื่องบินนิดนึงก็คือมี latitude longitude ของเส้นดิ่งแนวตั้งว่าระยะความสูงของการทำการบินเนี่ยประมาณเท่าไหร่รวมไปถึง รายละเอียดในการ control ใบพัดแต่ละใบพัดว่ามันกำลังทำงานได้ดีตามปกติหรือไม่ในการรอบหมุนของมันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ คนที่นั่งแทบจะไม่ได้ต้องเข้าใจอะไรเลย เพียงแค่เข้าใจว่ามันปลอดภัยแค่ไหน แล้วก็มีประกันภัยที่คุ้มครองเราให้เราเกิดความมั่นใจได้แค่ไหน คุณกล้านั่งหรือเปล่าคะ ซีรู้นะคะว่า ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะ กดเลยนะ